กูจะกล้าเปิดแล้วพูดอย่างเงี้ย ก็คือก็เปิด
อ่าก็คือก็คือมันเป็นยุคสมัยมันเป็นยุคสมัย
ก็คือเปิดไม่ได้จริงๆเปิดไม่ได้สมัยก่อนต้อง ต้องสวยงามสละสลวยเสียงดีสมัยนู้นยุคไปก็
อืม
ยุคนั้นอยู่ด้วยด้วยกันก็ฝนธนสุนทรเลย
อืม
ก็ซุปตา
ค่ะ
ซุปตาเลยสวยงามเสียงดี ของเราก็สุภาพพรหมก่อน
เอาแล้วถ้าถามว่าคอนเสิร์ตรูปแบบคอนเสิร์ตในยุคก่อนหน้าเนี้ย
อืม
ครับ
จนมาถึงปัจจุบันณปัจจุบันนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงในการนำเสนอเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตที่แปลกแตกต่างไปจากเดิมไหมคะ
อืม
ก็ ยุคยุคนี้ผมว่าง่ายกว่านะ
ค่ะ
ยุคก่อนมันนานมันมันกว่าจะได้ขึ้นเวที
อืม
กว่าจะได้ มีเวทีแต่ละเวทีนานมากเพราะต้องใช้รถแห่ใช้ป้ายใช้โฆษณา
อืม อ่า
อืมอืมอืม
ใช้ดีเจใช้นู่นใช้นี่
จะจะต้องมีรถแห่ก่อนกี่วันกี่วันแล้วจะค่อยมา
รถทุกรถทุก
แล้วเป็นศิลปินเนี่ยกว่าจะมีเวทีขึ้นยาก
เออ
ยากที่สุด
เติมเอสด้วย
สมัยก่อนยากมากๆ
อืม
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่ดีเจจังหวัดร้อยเอ็ดจะจัดงานเนาะฉันจะได้ขึ้น
อืม อืมอืมอืม
เมื่อไหร่จะถึงงานกาชาดเมื่อไหร่จะถึงงานปีฉันจะได้ขึ้น
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ ใช้เวลารวมพลเจ็ดวันพึ่ง
เดี๋ยว
ผับนี้เจอกันพึ่งร้านนี้เจอกันพึบจะเขานัดกันได้ไวทำไมเขาไว
อืม
แล้วเราไปก็สื่อสารง่ายด้วยปัจจุบันก็เล่นง่ายเล่นเล่นง่ายกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนมันจะยากกว่ายากทุกอย่าง
อืม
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 แต่แต่ปัจจุบันนี้ happy
แล้วงานงานโชว์ของจ่าเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนไหม
ผมผมจะ happy ก็รูปแบบผมว่าเปลี่ยนไปนะ
อืม
หนึ่ง